วันนี้ครูพี่แองจี้จะมาสอนวิธี การกินยาคุมยังไง ไม่ให้อ้วน ไม่ให้มีสิว ไม่ให้ท้อง
Angie S. Cruz.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Angie S Cruz ตอนทำยังไงไม่ให้ท้อง Ep.4 ค่ะ ปัจจุบันนี้ วัยรุ่นของไทยติดอันดับหนึ่งในเอเชียของการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นแล้ว และการกินยาคุมสามารถลดสถิติการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นได้ด้วยนะคะ ยาคุมในประเทศไทยนะคะ มีเยอะมากหลายยี่ห้อวุ่นวายไปหมดเลย แต่ฮอร์โมนของยาคุมนะคะ มันแบ่งออกเป็นอยู่ 2 ประเภท ก็คือฮอร์โมนเดี่ยวกับฮอร์โมนรวม ฮอร์โมนเดี่ยวมีไว้สำหรับคุณแม่ที่ยังคงให้นมบุตรอยู่ และฮอร์โมนรวมนะคะ ก็จะผสมไปด้วยเอสโตรเจนกับโปรเจสตินค่ะ และฮอร์โมนรวมนะคะ เขาก็แบ่งออกอีกเป็น 21 เม็ดกับ 28 เม็ด 21 เม็ดน่าจะยุ่งยากหน่อย จะต้องมากิน 21 วัน หยุด 7 วัน แล้วก็กลับไปกินอีก 21 วัน แล้วก็หยุด 7 วัน <gasps> ปวดหัวมากๆเลยค่ะ ไม่เอาไม่เอา วันนี้ครูแองจี้จะมาแนะนำการกินฮอร์โมนรวมแบบ 28 เม็ด ไม่ต้องหยุดพัก หมดแผงนี้กินแผงใหม่ได้เลย มีอยู่ 4 keyword ด้วยกันก็คือ กิน ยัง ไง ดี กินยังไงดีนะคะ กิน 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 1-5 วันแรกของการมีประจำเดือน ยัง ยัง ยังไม่กินอีกนี่จะใกล้ถึงเวลากินแล้ว เพราะว่าการกินยาคุมนะคะ จะต้องเซตเวลาไว้ เช่น ถ้าจะกิน 4 ทุ่มก่อนนอนเป็นประจำ เราควรจะต้องกิน 4 ทุ่มก่อนนอนค่ะ ไง ไง ไงล่ะ เตือนแล้วว่าอย่าลืมกิน ถ้าลืมกินยาคุม 1 เม็ด ให้กินไปเลย 1 เม็ดที่นึกได้ค่ะ ถ้าลืมกิน 2 เม็ด เท่ากับลืมกิน 2 วัน ให้กิน 2 เม็ดที่นึกขึ้นได้เลยนะคะ และถ้าลืมกิน 3 เม็ด ทิ้งแผงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเอามากินแล้วนะคะ เริ่มแผงใหม่ได้เลย ดี ดี ดีแล้วที่พกไว้ ก่อนจะไปไหนต้องพกยาคุมไว้ตลอด เผื่อจะไปนอนบ้านเพื่อน เผื่อจะไปปาร์ตี้ เผื่อที่จะไปเที่ยวที่ไหน แล้วอาจจะต้องค้างคืนที่นั่น พกยาคุมไว้ตลอดเวลานะคะ พลาดไม่ได้ ต้องกินทุกวันค่ะ คำถามคือ และยาคุมทำงานได้เลยไหมในเม็ดแรก ถ้ากินวันแรกของการมีประจำเดือน ยาคุมสามารถเริ่มทำงานได้เลยในการคุมกำเนิดค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่วันแรกของการมีประจำเดือน ต้องกินยาคุมให้ครบ 7 วัน แล้วถึงจากนั้นยาคุมถึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และถ้าใครลืมชอบลืมเดี๋ยวลืม 1 วันเดี๋ยวลืม 2 วันแบบนี้ ถ้าอยู่ในช่วงลืม ก็ต้องกินให้ครบอีก 7 วัน ถึงยาคุมจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ยาคุมในประเทศไทยเนี่ยมีขายตามท้องตลาดเยอะมากหลายยี่ห้อมากๆเลย แต่ว่าครูแองจี้จะแนะนำเป็นฮอร์โมนรวมแบบ 28 เม็ดกินทุกวัน ถ้าหมดแผงนี้ก็ต่อแผงใหม่ได้เลย และยาคุมที่ครูแองจี้แนะนำมาแบ่งเป็น 3 กลุ่มก็คือฮอร์โมนต่ำฮอร์โมนกลาง แล้วก็ฮอร์โมนที่สูงค่ะ ปริมาณฮอร์โมนแต่ละยี่ห้อแต่ละกล่องจะมีปริมาณฮอร์โมนที่ไม่เท่ากันค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเหมาะสมกับฮอร์โมนต่ำกลางหรือว่าสูง ก่อนอื่นผู้ที่เริ่มกินนะคะ ต้องเริ่มจากฮอร์โมนต่ำๆก่อนนะคะ หรือถ้ามี side effect มากๆ มีอาการคลื่นไส้เวียนหัว ให้ปรึกษาเภสัชกร ให้ลดปริมาณฮอร์โมนในยี่ห้ออื่นต่อไปค่ะ และกลุ่มแรกในฮอร์โมนต่ำก็มี Yaz Sinfonia ฮอร์โมนกลาง Yasmin Melodia กลุ่มที่ฮอร์โมนสูงที่สุดในวันนี้ก็คือเบลล่าแล้วก็คาลิวาค่ะ ต้องเริ่มจากกินยาคุมที่มีปริมาณฮอร์โมนต่ำที่สุดก่อน แล้วถ้าเกิดมีการเลือดกระปิบกระปอยออกทุกวันเลยนะคะ ก็ให้เปลี่ยนไปกินยาคุมที่มีปริมาณฮอร์โมนเพิ่มขึ้น แต่ถ้าถึงยังไงก็ตามไม่ควรเลือกกินเอง ต้องปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์ทุกๆ ครั้งเลยค่ะ และยาคุมหน้าตาเป็นยังไง วันนี้ครูจี้เอามาให้ดูค่ะ อันนี้คือกล่องยาคุมนะคะ แบบแยสเป็นฮอร์โมนรวมแบบ 28 เม็ดในกลุ่มฮอร์โมนต่ำสุดนะคะ เปิดแผงออกมาดู เขาจะเป็นแบบนี้นะคะจะมีเลข 1 บอกของ 3 4 5 เลขกลุ่มเม็ดสีชมพูจะเป็นกลุ่มที่ผสมไปด้วยฮอร์โมน แต่กลุ่มสีขาวจะผสมไปด้วยวิตามิน ถ้าเรากินมบครบแผงแล้ว อันนี้คือกินที่วันประจำเดือนมีวันแรกกินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึงวิตามินปุ๊บพอใกล้เสร็จใกล้หมดแผงแล้วนะคะ ประจำเดือนของเราจะมาพอดีแล้วก็เริ่มแผงใหม่ต่อไปได้เลยค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้กด subscribe กด like กด follow ใน Facebook เป็นกำลังใจให้กับครูแองจี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ